สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตการสร้าง map เพิ่มเติมนะครับ สร้าง tileset เพิ่มเติมเข้าไปในตัว game template ที่มีอยู่แล้วนะครับ ใน template เนี้ยจะมี tilesheet อยู่ที่เป็นรูปภาพนี้นะครับ ซึ่งอาจจะยังมีตัวตกแต่งน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเติมโดยจะเอาภาพเนี่ยมาจาก เว็บไซต์ craftpix dot net เช่นเคยนะครับ ก็มาจาก Medieval Ruin Cartoon ทู ดี Platformer Tileset นะครับ สามารถเข้ามาดาวน์โหลดที่นี่ได้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ พี เอ็น จี ไฟล์ <coughs> ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะเอาวันนี้ผมจะสาธิตการเอาภาพพวกนี้มาประกอบเข้าไปในตัว tileset ที่เรามีอยู่แล้วตัวนี้นะครับ โดยเครื่องมือที่จะใช้เนี่ยผมจะใช้เว็บไซต์ Pixel นะครับ pixel dot com นะ pixel app dot com นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เราก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็ใช้ปุ่มสร้าง create sprite นะครับ มันจะเปิดหน้าเว็บมาในการสร้าง sprite sheet ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะเอา import ตัว ไฟล์เดิมที่เรามีอยู่แล้วเข้าไปนะครับ ก็คือผมจะ import ตัว ต้นฉบับเดิมนะครับ คือตัวนี้นะครับ ที่เป็น tileset sheet ตัวเดิมนะครับ กด copy เข้ามา มันก็จะนำเข้านะครับ เราเลือกเป็นแบบ tilesheet รูปต้นฉบับที่จะเป็น หกสิบสี่ นะครับ คูณ หกสิบสี่ นะครับ เป็นช่องนี้นะครับ กด import ลงนะครับ มันก็จะได้เป็น tilesheet ออกมาเป็นมี สี่สิบ รูปนะครับ นะครับ อันนี้มันจะตัดภาพให้เราแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะลองเอาภาพที่นำเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เอามาใช้นะครับ มาเพิ่มเข้าไปในนี้ เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือว่ารูปนี้ต้นฉบับตัวนี้นะครับ มันจะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ว่า ภาพตัวนี้เราทำที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับ มันมีขนาด หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ซึ่งไม่เท่ากันนะครับ วิธีการก็คือเราต้อง resize รูปภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัว Pixel App ตัวนี้ทำเหมือนกันนะครับ โดยกดปุ่มที่ Create Sprite เพื่อสร้าง Sprite ตัวใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็จะเปลี่ยน resize ตัวนี้ให้มันกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือให้เฟรมตัวนี้มันใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ต่อไปพอเราเอารูปใส่นะครับ เราเลือกรูปภาพพวกนี้ใส่เข้าไป Copy มาวางนะ มีทั้งหมด สิบหก รูปนะรูปเฟรมแรกตัดทิ้งได้ อันนี้เป็นสิงโตนะครับนะครับ แต่หลังก็มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกัน อันนี้เราสามารถ ปรับตำแหน่งของมันได้นะครับ อย่างเช่นก้อนหินนี่มันลอยอยู่นะครับ ถ้าเราเอาไปประดับฉากปุ๊บเนี่ยมันจะลอยนะครับ เราก็ลากลงมาให้มันติดพื้นอย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วใช้มือนะครับ ใช้เครื่องหมายมือตัวนี้นะครับ เราก็ดึงลงมาให้มันอยู่ติดพื้น เวลาที่เอาไปวางในฉากมันจะอยู่วางอยู่บนพื้นนะครับ ก็จะมีก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะ นี่เป็นป้ายนะครับ ป้ายนี้รู้สึกว่าจะมีแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับ นี่ป้ายนี้ไม่มีนะครับ ป้ายนี้โอเคประมาณนี้นะครับเรียบร้อย พอได้แล้วนะครับเราก็จะเซฟ นะครับ เซฟ Export ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นรูปภาพขนาด หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ก็จะได้รูปใหม่เข้าไปนะครับแต่ผมดาวน์โหลดนะครับ จะได้รูปนี้นะครับ รูปนี้ที่ที่ไม่ถูกย่อขนาดไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอามาเข้ามารวมกันกับตัวนี้นะครับให้มันรวมอยู่ด้วยกันเป็นไฟล์เดียวกันซะนะ ทำไมต้องใช้ไฟล์เดียวกันเพราะว่ามันจะได้ง่ายในการ เวลาเขียนโปรแกรมนะจะไม่ต้องโหลดหลายไฟล์นะครับ เราก็กด เอา นำเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ตรงนี้นะครับรูปนี้ ก็กด new ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ พอมันเป็น splash sheet ปุ๊บเราเลือกเมื่อกี้หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่มันจะมันจะตัดพอดีเลยนะครับตัดได้พอดีก็ next นะครับ next ไป อันนี้มันจะถามว่าเราจะ combine หรือเราจะ replace นะครับอันนี้เราใช้คำว่า combine เพราะมันจะไปต่อท้ายนะครับ กด combine เอามาต่อที่ไหนคือต่อตรงสุดท้ายเลยนะครับ เป็นเฟรมใหม่นะครับกด import แบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปภาพรูปใหม่นะครับเห็นไหมครับ ที่เอาเข้ามานะครับ เอาแล้วรูปเดิมหายไปไหนตรงนี้ไม่โชว์นะเพราะว่ามันอยู่คนละ layer นะครับ อันนี้ layer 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 เดิมนะครับอันนี้ layer ใหม่นะครับ layer ใหม่ ตัวนี้นะครับ อันนี้ layer ไหนอันนี้ไม่ได้ใช้ก็ตัดทิ้งได้นะครับ เอา layer นี้ layer หนึ่ง layer สองนะครับ import นี้นะ โอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างว่าตอนนี้ได้ห้าสิบห้ารูปแล้วนะครับห้าสิบห้ารูปแล้วต่อไปนะครับลองเอารูปอื่นบ้างนะครับเอารูปอื่นบ้าง ก็จะเอารูปที่ใหญ่ขึ้นนะครับทดสอบดูนะครับรูปนี้นะครับรูปนี้ รูปนี้เนี่ยขนาดมันจะมีขนาดเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยแปดสิบนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาเข้ามาเลยมันจะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาแบ่งเป็นสี่ส่วนก่อนนะครับ มา resize มันก่อน ก็สร้างตัว splash sheet ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ resize ตัวนี้ใหม่นะครับ คือกด import นะครับ กด import ตัวนี้นะครับ เข้ามานี้เลยก็ได้นะครับ import เข้ามา ก็จะเป็น import เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบนี่นะครับ คูณด้วยสองร้อยสี่สิบ แบบนี้ นะครับ เพื่อจะได้เป็นรูปเล็กๆสี่อันนะเวลาเอาไปสร้างฉากก็จะประกอบด้วยสี่อันนะครับ กด import ลงนะครับ ก็จะได้รูปสี่อันนี้นะครับมานะครับ เป็นรูปเป็นสี่รูปนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเป็นรูปนี้นะครับ รูปนี้ด้วย รูปนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองร้อยสี่สิบ ด้วยสองร้อยสี่สิบนะครับก็แบ่งเป็นสี่ส่วนเหมือนกัน แต่ส่วนนี้มันจะเล็กๆหายไปนะครับไม่เป็นไร เราก็กด next กด combine นะครับ ก็ import ก็จะได้ส่วนนี้นะครับ ไอ้ข้างบนนี้มันไม่โชว์นะครับเฉยๆเพราะมันอยู่คนละ layer นะครับ ส่วนนี้ ในสองรูปแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้ เอาเข้ามาอีกแบบเดิมนะครับ อันนี้มัน มีขนาดสองห้าหกอันนี้ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมจะยกเลิกนะครับ ตัวที่จะเอา import เข้าไปด้วยกันมันควรจะเท่ากันนะครับ เพื่อให้มันมีความเหมาะสมนะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบแปดโอเค อันนี้ ร้อยยี่สิบแปดนะ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดควรจะไว้กลุ่มนี้นะครับ อันนี้กลุ่มไอ้กลุ่มนี้มันมีขนาดร้อยยี่สิบแปดนะครับ ร้อยยี่สิบแปดแต่ว่ากลุ่มนี้เป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ เราก็ พอเรา resize มันจากสองร้อยสี่สิบตัวนี้นะครับ เราก็จะ resize มันเหลือหกสิบสี่เหมือนกันนะครับ เหลือหกสิบสี่ ก็ resize ก็ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็น save ทับอันเก่าไปก่อนนะครับ ก็ได้รูปนี้เห็นไหมครับ รูปเล็กๆ เป็นเฟรมละหกสิบสี่นะครับ แล้วเราก็เอามาประกอบรวมกับตัวนี้นะครับ ก็กด กด import รูปใหม่เข้ามานะครับ รูปนี้นะครับที่ import เข้ามา เป็นตรงนี้ เราอันนี้ก็เป็นหกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่ แล้วก็จะได้รูปภาพนะครับ import แล้วก็ไป combine นะครับ ไปท้ายสุดเลยนะครับ import เป็น new frame เรียบร้อย ตอนนี้ได้ หกสิบสาม รูปแล้ว ครับ ต่อไปเราก็จะทำการ export ไฟล์นี้นะครับ ให้เป็น tile sheet นะครับ ก็กดที่ export นะครับ กดปุ่ม export เวลาเราเลือกการ Export เนี่ยนะครับ ก็ต้องเลือกให้มันตรงกันกับอันเดิมที่เรามีอยู่นะครับ เพราะว่าอันเดิมเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยจะเป็นมีทั้งหมด สิบ คอลัมน์นะครับ แล้ว resolution เป็น หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ มี สิบ คอลัมน์นะครับ ไอ้จำนวนคอลัมน์นี้ถ้าเกิดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเวลาเอาไปโหลดใน map มันจะเพี้ยนนะครับ ดังนั้นต้องเปลี่ยนคอลัมน์ให้กลายเป็น สิบ นะครับ ส่วน row มันจะเพิ่มให้เองนะครับ เราก็ดาวน์โหลด เราก็ไปทับไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ tile sheet ที่อันเดิมนะครับ จากนั้นมาลองดูตัว tile sheet อันนี้อันเดิมของเรานะครับดูภาพเดิมก่อน ภาพเดิมต้นฉบับเนี่ยตัว tile sheet จะเป็นเนี้ยสิบช่องนะครับสิบคอลัมน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบคอลัมน์นะครับ ทีนี้อันใหม่เวลาทำ export มาเนี่ย เพื่อให้เวลาที่ดีไซน์ไปแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ error นะครับ มันจะได้ไม่เพี้ยน เราก็ต้องให้ตัวจำนวนคอลัมน์ตรงนี้เท่าเดิมนะครับ นั้นรูปเดิมรูปอันข้างบนจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้าไป ดังนั้นเวลาเอาไปใช้งานมันก็จะไม่ไม่เพี้ยนนะ ของเดิมก็ยังอยู่ลองเปิดตัว map ขึ้นมาดูนะครับ อันเดิมก็ยังอยู่ใช้ได้นะครับ แล้วตัวที่เราต้องการเพิ่มคือตัวนี้นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามา เราลองมาดีไซน์เพิ่มนะครับ ผมจะเอาไว้ที่ foreground นะครับ เป็นตัวประกอบนะเป็นภาพประกอบ ซูมเข้าไปดูนะครับ เอาตัวนี้แปะเข้าไปนะครับในส่วนของ foreground นะครับนี่นะครับ ก็ตัวนี้ ก็จะเป็นก้อนหินตรงนี้นะครับ ป้าย ซึ่งอันนี้จะประกอบด้วยสี่ตัวใช่ไหมครับสี่อัน อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ ตัวนี้ ก็ตรงนี้นะครับ เล็กๆเล็กๆนี่คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก้อนหินสี่ก้อน รวมเป็นหนึ่งอันนะครับ เวลาเราจะทำ copy ซ้ำนะครับ เราสามารถใช้ปุ่มขวานะครับ เลือกมันก็จะ copy เนี่ยเวลาเอาไปวางมันจะวางง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยวางง่าย จะสามารถที่เอาไปใช้งานได้ง่ายกว่า เวลาวาดไปแล้วนะครับ นี่เลือกใหม่นะครับ ใช้ปุ่มขวานะครับ เลือกมันก็จะจำไว้นะแล้วก็มาวางนี่เป็นต้นนะครับ ลองก้อนหินมาวางลงดูนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็ save นะครับ save export export ก็จะไว้สองที่นะครับ ก็คือไว้ที่ client นะครับ export ไปที่ client กับไว้ที่ server นะครับ export ไปไว้ที่ server นะครับ ส่วนตัว tile sheet เนี่ยนะครับ ตัว tile sheet เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ก็ copy ไปไว้ที่ตัว client ด้วยนะครับ copy ไปที่ตัว client ตัว server ไม่ต้อง copy ไป เพราะว่า server ไม่ได้ใช้รูปภาพนะครับ copy ไปเฉพาะตัว client ก็พอนะครับ แล้วก็ลองรันใหม่นะครับ กด ปิด ปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ start server ใหม่นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะ เห็นว่าตัว map ที่เราเพิ่มขึ้นนะครับนะครับ ตัวละครที่เราเพิ่มขึ้นก็จะมี ตอนนี้มีรูปสิงโตมาแปะแล้ว ซึ่งอันนี้เดิน รู้ได้เพราะว่าอยู่ที่ foreground นะครับ เป็นตัวประดับฉากเฉยๆนะครับ ตัวประดับฉาก ก็เดินผ่านได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับก็ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่ม tile sheet เข้าไปนะครับในในเกมนี้ได้อย่างไม่ยากนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับ ก็คือใช้โปรแกรม ในเว็บไซต์ pixel app dot com นะครับ เพิ่มเข้าไป เราก็สร้าง tile sheet เพิ่มเติมนะประกอบเข้าไปในตัว tile tileset นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปก็จะ มาดูเรื่องของการทำไอเทมต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ